กระเป๋าแบบหนีออกจากประเทศไทยมา
Kaç kuruş oldu bunlar?
Bunlar 265.
Tamam. Bir paket ondan olsun hadi.
A bit sour from tomato, right? ตอนนี้นะคะอยู่ที่ตุรกีค่ะ
สวัสดีครับ
ใครมันจะไปคิดว่าชีวิตจะต้องย้ายไปอยู่ตุรกี การเดินทางครั้งนี้นะคะ เป็นการย้ายไปอยู่กับคู่หมั้นค่ะ เพื่อจะไปจดทะเบียนสมรส แล้วก็เป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องกันตามกฎหมาย แล้วก็ด้วยความที่เห็นว่ายังไงมันก็ต้องไปขอวีซ่าที่นู่นเพื่อจะอยู่อาศัยอยู่แล้วไหนๆก็ไปจดทะเบียนเสร็จก็ทำการยื่นเรื่องขอวีซ่าไปเลย และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่กุ๊กได้ย้ายมาอยู่ประเทศตุรกีค่ะ ก่อนเดินทางนะคะ พ่อกับแม่กุ๊กก็มาค้างคืนด้วยนะคะ กุ๊กเพิ่งซื้อบ้านได้ 2 ปีเอง แต่ว่าพอย้ายมาตุรกีเนี่ยก็ต้อง plan ชีวิตต่อว่าเราจะต้องผ่อนต่อจะต้องหาเงิน passive income เข้ามานะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องสู้ชีวิตกันต่อไป ฝากพ่อแม่เนี่ยช่วยดูแลบ้านนะคะ ให้มาบ้านนานๆทีเพราะว่ากุ๊กก็ยังมีมอเตอร์ไซค์ลูกรักจอดเฝ้าบ้านอยู่ 1 คันบิ๊กไบค์นะคะ ก็เตรียมเอกสารให้ครบเช็คอะไรให้ละเอียดก็เตรียมตัวออกเดินทางได้เลยจ้า พ่อกับแม่ก็มาส่งที่สนามบินนะคะ ก็ค่อนข้างใจหาย เพราะว่ามันก็เป็นการย้ายไปตุรกีเลยเนาะ นั่งเครื่องยาวๆบินตรงนะคะ ไปลงอิสตันบูลประเทศตุรกีค่ะ ถึงสนามบินอิสตันบูลเรียบร้อยนะคะ แฟนก็มารอรับค่ะ Oh my god.
I miss you more, baby. Oh, welcome.
อุ๊ย อยู่บายอะไรมา อุ๊ย
Yeah. If you want, you take this first.
beautiful like me เลย Yeah.
Give me.
I know you miss me.
Give me, give me, give me, give me. Oh my God, babe.
You can. ออกเดินทางกันต่อด้วยรถบัสนะคะ
Yeah.
แฟนกุ๊กก็จองเป็นแบบรอบเช้าสุดให้เลย เราเดินทางไปที่เมืองอิสมิตก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะไปเปลี่ยนรถอีกทีหนึ่งเพื่อเดินทางไปยังเมืองยาโลวาที่เราอาศัยอยู่ค่ะ ใช้เวลาเดินทางจริงเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ 3 ชั่วโมง เพราะเรามีแวะพักด้วยนะคะ กินอาหารก่อนไปขึ้นรถบัสเพื่อมายังยาโลวาค่ะ แต่ว่าระหว่างนั่งรถบัสเนี่ยเขาก็จะมีแวะให้เข้าห้องน้ำด้วยนะ 1 รอบ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ตุรกีค่ะ
สวัสดีครับ
You say สวัสดีครับ สวัสดีครับ only เลยนะ babe.
Yeah. Hello.
You should say Turkish language.
Turkish language.
Yeah.
Yeah. Merhaba. Nantakan now come to Turkey.
Yeah.
And I'm so happy.
Yeah.
And I'm so happy now. Yeah.
Yeah.
Hoş geldin Nantakan. Welcome to Turkey. I love you so much.
I love you more. Oh my god. This first clip ฟาที่ซื้อตั๋วแบบนั่งข้างหน้าให้เลย How much นะ 350
Yeah, one person.
รีลาตุรกี for one person ตอนนี้เราก็ออกจากสนามบินอิสตันบูลนะคะ
Yeah.
มาตุรกีครั้งแรกค่ะ แล้วก็เป็นการบินออกนอกประเทศคนเดียวครั้งแรก อุ๊ย ตื่นเต้นมาก นี่ถ้าไม่มีฟาที่ก็คือ feel แบบ backpacker สาวคนเดียวแต่ไม่ใช่จ้ะ มีผู้มาคุม ก็เดี๋ยวเราก็ไปเดินทางขอนอนนิดนึง เพราะว่าออกจากสนามบินสุวรรณภูมิที่กรุงเทพใช่ไหมประมาณ 5:35 นาที แล้วก็มา drop ถึงที่นี่ตี 5:35เวลาตุรกีนะ ก็คือตอนนี้บ้านเราประมาณ 10 a.m. in Thailand 10 right?
No, no, no.
Now? Yeah, now.
Almost
Yeah.
12.
ตอนนี้ที่เมืองไทยก็5 โมง 11 โมงเช้าอะ 11 โมงครึ่ง เพราะว่าที่นี่ตอนนี้อะถ้าอัดกันตามจริงตอนนี้ก็ 7 โมงครึ่งที่ตุรกี ที่นี่คือลานจอดรถบัสนะคะ ที่เขาพักระหว่างทาง นี่นะคะ ที่ตุรกีเวลาเขากินน้ำแก้ว บ้านเราเมื่อก่อนก็มีใช่ปะแต่เราส่วนใหญ่ก็เจาะหลอด ตุรกีเขาจะกินแบบนี้จ้ะ
No, right?
A little bit.
Because no handle.
พาทัวร์ห้องน้ำนิดนึงที่ตุรกีนะคะ มีแบบนั่งยองเหมือนที่ไทยเลย แล้วก็แบบชักโครกแบบนั่งนะคะ ที่นี่ไม่มีที่กดฉีดก้นนะ มีเป็นแบบที่ฉีดก้นอีกแบบหนึ่งจะอยู่ติดกับชักโครกเลย แต่แยกส่วนวาล์วน้ำกันนะคะ เจอฝนตกเล็กน้อยระหว่างทางนะคะ ช่วงที่กุ๊กมาเป็นเดือนกรกฎาคมนะ ก็เป็นช่วงหน้าร้อนของที่ตุรกีค่ะ ก็จะมีความหลงฤดูกันนิดหน่อยบ้างนะคะ แล้วก็ช่วงเปลี่ยนซีซั่นนะ
You want try? Chicken and rice. We say chicken doner.
ยายตอนนี้เราก็จะไปดูของฝากกล้องมัวปะเนี่ย เช็ดกล้องแป๊บนึง ตอนนี้ก็จะไปดูของที่อร่อยที่สุด
First come,
Really?
we eat first. Maybe after we can buy and go for bus. But I'm not sure they have or not because early morning they sometimes cannot.
Really?
Yeah,
นี่แล้วก็เรา กำลังจะไปหาอะไรกินนะคะ
yeah, now cannot. We will check other first. I remember one restaurant here again.
Have that menu?
Yeah.
Really? มีเมนูหนึ่งที่อยากลองแล้วบอกฟาทีว่าต้องพามากินต้องพามากิน Yeah. Babe, what this menu?
Don't remember we eat Ottoman rice and with
Yeah, but Ottoman red more than this.
yeah he use more tomato.
Ah.
Yeah, for this more red. I can ask. I don't know they have. If they no have, if you want, I can ask. Yeah, ayran, yogurt and water.
Usually you drink after
Yeah, with chicken doner.
oh eat with yeah. Babe, what this menu นะ
This is chicken and down no rice. He said chicken doner.
อ๋อ chicken doner.
Yeah, doner, yeah.
Yeah, but I want have french fry ไง
I think they don't have that.
เดี๋ยวเราจะมาชิม เหมือนข้าวหน้าไก่ปะ
You can try this.
A bit sour from tomato, right?
I'm not sure. Yeah.
อันนี้อร่อยอยู่ เปรี้ยวๆจากมะเขือเทศอ่ะ
If you want spicy.
Feel แบบข้าวหน้าไก่แต่ว่าไก่จะมีออกรสเปรี้ยวจากมะเขือเทศ ข้าวก็นุ่ม Yeah, someone know me need spicy like Thai food. กินข้าวแล้วก็ต้องดื่มโยเกิร์ต I like this. How much เนี่ย
I'm not sure.
เราก็จะกินคู่กับขนมปัง
Maybe you <clears throat> just eat a bit because this is make gas your stomach.
ตอนนี้กำลังปรับเวลากับตัวเองอยู่ เพราะว่าเวลาไทยใช่ไหม ไทยจะเร็วกว่าตุรกี 4 ชั่วโมง แล้วตอนนี้ก็คือต้องเปลี่ยนเวลาใหม่หมดเลย
Enjoy, babe. No,
Cannot เหรอ
no, cannot.
Not like beer.
Usually we don't do like this.
You don't สิ If you say don't
Yeah, we don't do.
เรากินข้าวเสร็จแล้วค่ะเบฟเท่าไหร่นะ 450 เหรอ
Yeah, be careful.
กินไปทั้งหมด 450 ลีลาตุรกี
Or toilet.
this snack อะ dessert
Pişmaniye, pişmaniye, pişmaniye.
Pişmaniye
Yeah.
แย่
And we will buy a Turkish delight. Remember? Selamünaleyküm. Tamam. Baba pişmaniye bir de ufak böyle bir lokum çok büyük olmuyor yani burada.
อันนี้คืออร่อยมากเนี่ย
Please. What you want?
I like all.
Ondan mı?
Like this or like this? Remember?
Last time you buy this for me, yeah.
Check chocolate, yeah, have chocolate.
Yeah. This good.
Really?
Yeah.
Kaç kuruş onlar?
Bunlar 265.
Tamam. Bir paket ondan olsun hadi.
Tamam. Lokum hangisini istersin?
For Turkish Delight, please check.
Yeah.
Bunu biz dışarıdan mı tutalım abi? Dolaba falan koymuyoruz değil mi bunu?
Bu da normal ya.
Dışarıda dursun yani yemeğimiz zaman.
Just only buy in Izmit เหรอ
Usually special.
In Izmit.
From, yeah, in Izmit, yeah.
Yeah.
What do you think for delight?
No, I no need Turkish delight.
Really?
I like this.
Really?
Yeah.
Okay, peki. Ver bunu tamam, verdin mi? Tamam.
Yani ondan verdim.
If you want, you can buy.
Şöyle de var lokum istersen. Böyle kapili.
Yeah, öyle şekli şükür gerek yok da.
Evet.
Oh, what this ล่ะอ๋อ
Yes, Sam, chocolate, Sam, L, V, Y.
อ๋อ
Okay.
O güzel. O da 260. 250. Ya o da sana.
You like เหรอ
No, I just want you try. You see?
Yani o yüzden onu aldığını böyle alalım. Gösterişli yani.
Yeah.
อ๋ อ No have small ใช่ไหมเนื้อ
You want try, right? No, this. We can keep you eat every day.
เบฟ โอ้โห
Right? Okay. You need other something? If you want. Check more, please. Something.
What this นะ I see you eat before ปะ
Yeah. Yeah, cracker. Yeah.
Yeah, just one มะ
One, okay. Or chips.
But today you will take me to supermarket ไม่ใช่เหรอ
Yeah, okay.
Maybe just enough, babe.
Okay. Bunu aldık.
ซื้อให้เยอะ เกินจะกินหมดหรือเปล่าดูดิ
Bir de borcunu Vallahi bir tutuldum var ya.
550 oldu. 500 versin öyle.
Eyvallah kral.
Böyle dediğin için sana ayrı
อันนี้ก็คือแบบ
Vallahi sabah cebimde 5 lira vardı.
อร่อยมาก
Ha?
อันนี้ฟ้าที่เคยซื้อ
5 lira var sabah cebimde hava almaya giderken
ไปให้ตอนไปไทยนะคะ
1000 lira para kaldı.
และนี่ก็คือแบบสายไหมบ้านเราแพ้พูดเลยเพราะว่าเนื้อเนี้ยเห็นปะ
Eyvallah.
Kuş oraya gel ama ha.
มันจะฟูฟูนุ่
Orada
ม
ben duramadım orada. Pek uzun şey yapmadı, geldim sana dedik baba.
ฟูฟู นุ่มๆว่า
Eyvallah, hadi hayırlı işlerin olsun kral.
ถ้าสายไหมบ้านเราคือมันจะมีความ texture แบบยังเหมือนเกล็ดน้ำตาลแต่นี้ก็คือแบบเป็นน้ำตาลที่ฟูฟูอ่ะพูดไม่ถูก
Okay, babe.
Yeah, what he talk with you?
I'm sad, please. To... Aynen baba, gidiyorum şimdi. Otoban şeye gidiyorum. Durağa gidiyorum. Eyvallah baba, sağ olasın. Sen de babacığım, hayırlı işlerin olsun. I'm sad him for this. Please discount for me. And he said, yeah, for 550 lira, but for you just 500. I said, yeah, really, I'm pay a lot today.
Thank you. เมื่อกี้ฮะ 570 บาท เอ้ย
550
50 ลีลา
lira, but he take
เนี่ย
from me just 500 lira.
จ่ายไปแค่500ลีลานะคะ ก็ลดราคาลง ไป
Money is over there.
ตอนนี้กำลังหารถบัสเพื่อไปยังบ้านที่เราอยู่ที่ยาโลวานะคะ อากาศที่นี่ ตอนนี้ feeling แบบ
But I'm not sure.
same Thailand อะแต่ที่นี่หน้าร้อนใช่ป่ะว่าเราหน้าฝนตอนเนี้ยแล้วคือแดด ดูสิ
<laughs>
แต่ก็ดีนะมาช่วงนี้เพราะว่าไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรมากอะนึกออกว่า babe
Be careful. Go, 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 go. Oh, don't worry.
I don't know ไง I see this side you know ค่อนข้างพะรุงพะรังนิดนึงวันนี้เพราะว่าแบบจากสนามบินเลยแล้วก็แบบอยากจะทำ vlog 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 เกลียดการออกเสียง vlog มากเลยว่าทำคลิปแล้วกัน อยากทำคลิปมากเลย หาทำเนี่ยเห็นปะ GoPro ก็ต้องถือทุกอย่างแบกมาหมดจากไทยนะคะกล้องเกิ้งยกเว้นมอเตอร์ไซค์เอามาไม่ได้
10:15. I think we will wait around 20 minutes.
Yeah, it's okay. Don't worry. Where we go? This way.
Yeah.
ตอนนี้ก็กำลังเดินไปรอรถนะคะ เพื่อไปยังยาโลวา Right, babe?
Huh?
Sure?
Yeah. But I'm not sure when come. Come here. Shadow.
You should the same with me.
No, you shadow. You come shadow.
Come in your heart ได้ปะ
You every time in my heart.
วิวระหว่างทางนะคะ เมืองที่กุ๊กอยู่แล้วก็เมืองที่กุ๊กคาบเกี่ยวนั่งรถบัสมาเนี่ย เป็นเมืองที่มีภูเขาแล้วก็ทะเลล้อมรอบวิวสวยเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีมากๆนะคะ จะมีโซนที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไม่ได้ด้วยนะ นั่นก็คือโซนเขตของทหาร ถ้าใครมาเที่ยวก็สังเกตป้ายดีๆนะ
University. Yeah. Yeah. What more?
ตอนนี้นะคะผม
Come.
ตอนนี้ก็กำลังเดินอยู่ที่ตุรกีนะคะ แล้วดูกระเป๋าแบบหนีออกจากประเทศไทยมา
Minty how?
ตอนนี้ก็ถึงอพาร์ตเมนต์ของเราแล้ว Just waiting lift elevator lift เฉยเลย Oh my god, I didn't see elevator like this.
Really?
Yeah, in Thailand no have like this.
Yeah. This is old.
Yeah, but yeah, new experience. Don't hurry.
This. Say like this.
Yeah.
Bismillah. Do. Bismillah.
Huh?
Bismillah.
Bismillah.
Yeah.
Oh.
Don't forget, okay? This. Every time.
Yeah. จริงๆบ้านหลังเนี้ยเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ได้ไม่นานนะคะ ก่อนกุ๊กบินมาเขาก็มองหาอยู่หลายเดือนเลยนะคะ ประมาณ 2-3 เดือนได้ แล้วมาได้ที่นี่เพราะว่ากุ๊กก็ request ว่าอยากได้มีริมระเบียงด้วยนะ เพราะว่าอยากนั่งทำงานออกแบบกราฟิกเผื่อแบบสมองได้ลื่นไหลมองวิวสวยๆบ้างอะไรอย่างนี้ สามีก็เจอที่นี่นะคะ ค่าเช่าเดือนละ 15,000 ลีราตุรกี กุ๊กมาเนี่ยก็มาช่วยทำความสะอาดด้วย เพราะว่าก่อนหน้าแฟนย้ายเข้ามาได้ไม่นาน ก็ทำความสะอาดเรื่อยๆนะคะ รับบทแม่บ้านเลยจ้ะ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว แล้วก็ระเบียง 3 จุด ชอบบ้านหลังใหม่มาก เพราะว่าเดินไปไม่กี่เมตรก็ติดทะเลแล้วนะคะ เราสามารถเดินริมทะเลไปยังเมืองโคจิลีได้เลย เพราะว่าคาบเกี่ยวอยู่ระหว่างเมืองนี้พอดี แล้ววิวที่นี่ก็คือดีต่อใจมากๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจ Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ